การผลิตแม่พิมพ์มักจะใช้เวลาและงบประมาณค่อนข้างสูง ผู้ที่ใช้แม่พิมพ์ก็ต้องการใช้แม่พิมพ์ที่สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน บ่อยครั้งที่เรามักจะพบความเสียหายของแม่พิมพ์ หลังจากการใช้งานไปไม่นาน โดยเฉพาะกับแม่พิมพ์ประเภท Punch Die ที่มักจะเกิดการแตกหัก หรือแม่พิมพ์ diecasting ที่เสียหายจาก Heat Cracking ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการเพิ่มความแข็งให้กับผิวของแม่พิมพ์ ด้วยผลิตภัณฑ์ SANWA DEPOSITRON A-1 โดยบริษัท SANWA Shogo ผู้ผลิตเครื่อง Discharge Deposition Machine จากประเทศญี่ปุ่นที่มีประสบการณ์อย่างยาวนาน SANWA DEPOSITRON A-1 เป็นเครื่อง Discharge Deposition Machine ทำงานด้วยการปล่อยกระแสไฟฟ้า พร้อมทั้งแรงสั่นสะเทือนไปที่แท่งคาร์ไบด์ เนื้อคาร์ไบด์จะแตกตัวไปเกาะที่ผิวของแม่พิมพ์บริเวณที่เราต้องการเพิ่มความแข็ง หรือจุดที่แม่พิมพ์ของเราเกิดความเสียหายบ่อยๆ โดยเครื่องนี้จะสามารถเพิ่มความหนาของผิวชิ้นงานได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ไมครอนเมตร ลดความเสียหายที่เกิดจากการกระแทก และความเสียหายจากความร้อนในการใช้งานแม่พิมพ์ SANWA DEPOSITRON A-1 เป็นเครื่องระบบไฟฟ้าขนาดเล็กกระทัดรัด ใช้งานสะดวกและรวดเร็ว หากท่านใดมีความสนใจ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Factory Max ค่ะ